เอกถนอมนวลอนันต์พระเอกประสาททองอลาม
รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ใช่พระเอกแล้วครับ
แม้ใส่ ใส่ชุดเพชรแล้วดูมีราศีเหลือเกินเนาะ
อ๋อ
ถวายบังคม
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
บุญพระรักษาเถิดนะ
หวานโคมยังไง
แหมพระองค์ใส่ มงกุฎเหมือนจตุคามเลยนะ
จตุคามรุ่นนี้อ่ะ
โอ้โหมัน
อ้าวมันไม่รู้
มันหลาย หลายร้อยรุ่นจำรุ่นไม่ถูก
จตุคามนี่รามอินทรา
โอ้ทางเดียวกันเลย
เออกิโลแปด
ทางเดียวกัน
บัดนี้พระองค์ท่านตะกองดาว ก็เสด็จมาที่นี่แล้ว อีกไม่นานนักพระองค์ท่านบาสลอง ก็จะต้องเสด็จมาที่นี่
เห็นว่า
อ๋อ
เห็นว่า
ได้เวลาที่ องค์บาสลองต้องเสด็จออกท้องพระโรงแล้ว
อ้าว
เสด็จแล้วพะยะค่ะเสด็จแล้วพะยะค่ะ
ฟังเสียง พระเอก ปกรณ์
ร้องเพราะ
มาเอ่ยคำวอนไกลไกล ท่านมี น้ำจิต หลั่งไหล ท่านมี น้ำใจ ล้นหลาม มาชมลิเก การกุศล ขอ ให้พ้น บุญส่ง ทรัพย์มั่งคั่ง สินมั่นคง อยู่ทุกชั่วโมงชั่วยาม ผมมาแสดง บทบาท ที่มีมาดชวนมอง องค์ราชาบาสลอง ประทับแท่นทองอาราม พระเปี่ยมร้น ศักดิ์ศรี ด้วยความดี สืบสาน ยอดบุรุษ ยุทธการ คือผู้ ชำนาญสนาม ยิงด้วยศักดิ์ ทักษะ รักศิลปะ ต่อสู้ ไม่มีใคร ข่มขู่ ร้วนมีแต่ผู้ เกรงขาม มีระเบียบ เฉียบขาด รักยุทธศาสตร์ สงคราม
ข้าพเจ้าตะกองดาว กราบพระบาทองค์เชษฐาบาสรองพระเจ้าค่ะ
พี่ขอขอบใจมาก องค์ตะกองดาวน้องรักของพี่ อังสุมา
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
และทหารทุกคน
พระเจ้าค่ะ
ที่จงรักภักดีต่อเรา แล้วก็ซื่อสัตย์ ต่อเมืองพม่าเหนือแห่งนี้
พระองค์
ทำให้ เราบาสลองนั้นรู้สึกมีความสุขและก็สบายใจเป็นอย่างยิ่ง
หม่อมฉันและมีความสุขมากกว่าใครเลย
ทำไม
วันนี้ได้มาแสดงร่วมกับพระองค์ครูมืดคุณป๋าหนอม เราทั้งสี่คนอายุร่วมสามร้อยกว่านะเนี่ย
อืม
นัดพระป่าไว้หรือเปล่าฮะ
เอ๊ะ
นั่นมันเสียงอะไรฮะ
ใครบวช
นี่มีงานบวชที่ไหน
เออ
ฮะ
เอ๊ะ
นี่
ไปดูที่ไปดู
เอ่อ มังมง เจ้าลองออกไปดูซิว่าข้างนอกน่ะเสียงไอ้ทึกทึกโครมยังไง
โอ้โห
สักหน่อยก็ไม่ได้ ค้างเลยนะเนี่ย
เอวอย่าง
รอบเดียวเอง
เอวอย่างนี้กล้าเข้ามาเมืองนี้เลยหรือ ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงมังมง
มองดูคล้ายๆกองเกียรติยศแต่บรรดาข้าวของที่มาเขาให้อยู่หน้าวัง
อ้าว
แล้วมีผู้หญิงมาคนหนึ่งรูปร่างเหมือนแม่ค้าลองกองพะยะค่ะ
เฮ้ย
นี่พระองค์เหมาลองกองไว้มั้งหรือเปล่าราคามัน
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ได้ยิน
พระเจ้าค่ะ
เออ
นะเนี่ย
เฮ้ยมันดูให้ดีทีมันใครมันแปลกปลอมเข้ามาถึงนี่ได้เนี่ยก็ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์นะ
อ่า
เข้ามายังไงกันล่ะฮะ
ไม่ใช่เข้ามาง่ายๆนะเนี่ย
ไม่รู้